โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับ AJUROvideos เหมือนเดิมวันนี้เรามากับ เดิมพันยุคสมัยใหม่กันเว้ยทุกคน ก็วันนี้เราจะมา เดิมพันคือเดิมพันไปอ่ะ คือผมได้ตัวนากามูระ Blitz Curler มาแล้วก็คือคลิปนี้นะ คือในดูแลนากามูระ Blitz Curler นะนี่นะ ก็คือมันจะมีแจกฟรี สุ่มแจกฟรี จะมีใช้ไอ้นากามูระจะเป็น skill Blitz Curler แล้วก็ Phenomenal Pass นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแพ็คเวลูนี่กับแพ็คโอซิมเฮนนะ ส่วนตัวอยากได้โอซิมเฮนเหมือนกันนะครับ ก็แต่มันเป็นเม็ดส้มนี่แหละ แต่ก็มาเดิมพันกันเลยดีกว่าครับมา ก็ตอนไม่อัดอะตอนไม่อัดคลิปอะผมแม่งจะได้ตัวดีๆเสมอเว้ย แต่พออัดแล้วแบบจะไม่ได้เลยเลย เหมือนแบบดวงคนดูแม่งดึงดวงผมอะหยอกหยอกหยอกเฮ้ยหรืออาจจะจริงวะแม่งเฮ้ย ใครดวงดีขึ้นดูคลิปผมแล้วดวงดีขึ้นแล้วบอกด้วยแล้วกันก็ผมได้นากามูระไปแล้วใครได้ตัวไหนก็บอกแล้วกันนะครับมันจะให้สุ่มฟรีอย่างละแพ็คนะครับ แพ็คละตัวไม่ใช่อย่างแพ็คนี้นะผมมี111ทอง15ทองพอดีเราไปจัดกันเลยดีกว่า สูตรเลข7เราจะไม่รีนะครับ เราจะไม่รีนะ แล้วก็ค้างไว้7วิไว้ทุกคน แล้วก็หลอกแม่งไปหนึ่งทีไปเลย เดิมพันทุกสมัยใหม่ เรียบร้อย ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไปละ